กราบสวัสดีที่ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็วันนี้พบกับผมพีท VIP นะครับเราก็ไม่ได้มาทำอะไรแต่อย่างใดไม่ได้มาพาไปทัวร์ห้องไม่ได้พาไปเที่ยว แต่เราจะมา หาหมอดูกันนะครับผมก็คลิปก่อนๆ3คลิป ที่บอกว่า3คลิปนี้ก็คือใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับใครดูคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไปดูด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาทำ ดูหมอดูเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมก็ วันนี้ก็น่าจะสนุกแต่ ทุกคนก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็วันนี้ไปดูกันเลยครับบาย
สวัสดีค่ะ เราจะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเจอกับคุณยายหมอดู เรามาทำความรู้จักกันนิดหนึ่งคำว่าหมอดูเป็นอย่างไร คนดูดวงเขาเรียกว่าหมอดู แต่สมัยโบราณมา การดูดวงของยายก็เป็นการดูแบบดู โหราศาสตร์ โหราศาสตร์ก็คือเอาหลายๆศาสตร์มารวมกัน เพื่อให้มีเกิดความแม่นยำและความละเอียดอ่อนมากขึ้น ที่จะเจาะลึกไปในดวงของแต่ละคน คือโหราศาสตร์นี่หมายถึงศาสตร์ของการดูดวงหลายๆศาสตร์ ศาสตร์จีน ศาสตร์ไทย ศาสตร์ฝรั่งอะไรก็เอามารวมกันที่ให้มัน แยกพศเดือนวันที่ เช่นอย่างศาสตร์จีนก็จะดูเป็นนักษัตร ศาสตร์ไทยก็จะดูวันเดือนปีข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกนี้ก็จะรวมกันออกไป ก็จะได้รับความแม่นยำ แล้วก็ หลายๆคนก็จะได้เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในช่วงที่บ้านเมืองของเราอ่ะ มันยังไม่สงบสุขเท่าไหร่ โอ้ บ้านเมืองของเราตอนนี้ก็มาเจอโรค โควิด-19 ถึงต้องให้ คนทุกคนอยู่บ้านเพื่อชาติ แต่ก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราอะ ทั่วโลกก็ต้องทำเหมือนกัน ยายเลยคิด และตั้งใจว่าจะตอบแทนลูกศิษย์ลูกหาอย่างไร ก็เลยให้หลานตัวน้อยๆมาอัดคลิปให้ อายุก็เพิ่ง9ขวบ10ขวบ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนต่างจังหวัดแจ้งมาว่าภาพไม่ค่อยชัดเสียงเดี๋ยวดังเดี๋ยวค่อย ก็ไม่เป็นไรหรอกขออภัยแล้วเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนอัดก็อายุยังน้อย ยายก็อยากจะฝึกให้เขารู้จักการเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ มาทำบุญร่วมกันกับยายหมอ เพราะฉะนั้นความตั้งใจครั้งนี้ก็คือ อยากอยู่เป็นเพื่อนกับทุกๆคนที่เวลาอยู่บ้านมีเรื่องเศร้าเรื่องโศกเรื่อง ทุกข์เรื่องร้อนไม่เข้าใจ พอมาดูคลิปที่ยายอัดไว้ให้ ก็มีโทรศัพท์หลายสายเหลือเกินที่โทรเข้ามาขอบคุณแล้วก็มาบอกว่า พอได้เห็นคุณยาย ก็อบอุ่นขึ้นได้ยินเสียงได้เห็นหน้ามีบางสายบอกหนูไม่ได้เป็นลูกศิษย์คุณยายนะเพื่อนหนูส่งคลิปมาให้ดูหนูกำลังทุกข์ใจ หนูขอเบอร์โทรเพื่อนหนูแล้วก็โทรมาหาคุณยายเพื่อจะขอบคุณ หนูกำลังทุกข์ใจร้องไห้แต่พอหนูได้ฟังคลิปคุณยายแล้วหนูมีความสุขซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ยายต้องการแล้วก็มีความสุขแล้วก็ดีใจสุดๆที่มีคนแจ้งเข้ามาแบบนี้เพราะความตั้งใจยายก็คือแบบนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มดูกันไปเลยว่า มันเป็นยังไงในวันที่10ต่อจากวันที่9ของคลิปที่แล้ว วันที่10เป็นวันอาทิตย์แรม4ค่ำเดือน6ของเดือนพฤษภาคม มันเป็นวันฉลูธาตุน้ำวันนี้ใครเกิดวันอาทิตย์หรือเกิดวันอะไรก็ตาม ที่ เกิดในวันนี้ หรือไม่เกิดในวันนี้ก็ตาม ให้เข้าใจกับความอดทนของตัวเองในการงานการเงิน ความรักการงานการเงินความรักในวันนี้3เรื่องนี้มันอาจจะเหนื่อยๆหน่อยการงานก็จะได้เงินก็จะเหนื่อย ทำไมถึงต้องเหนื่อยเพราะว่า มันเป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนอดกั้น ไม่ว่าเราทำงานร่วมกับเจ้านายลูกน้องหรือกับใครก็ตามเพื่อนร่วมงานน่ะมันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันเอาเปรียบกันนิดหน่อยแล้วเราก็ต้องอดทนเพื่อให้งานสำเร็จแล้วได้เงินมาใช้จ่าย ส่วนเรื่องความรักของวันนี้ ไม่ว่าเราจะรักคนรักที่เรามีคนรักที่กำลังจีบกันหรือว่ามีสามีแล้ว ก็ให้ ใจเย็นๆอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรที่พูดกันไม่เข้าใจก็ให้เงียบๆไปก่อน หรือรักพ่อแม่พี่น้องลูกหลานก็เช่นใจเย็นๆทั้งนั้นเลยแล้วก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดี
อยากให้กัน
ต่อมาก็จะมาเป็นวันที่11วันจันทร์ วันจันทร์วันนี้คือ วันขานธาตุไม้ใครที่เกิดวันจันทร์หรือเกิดวันอะไรก็ตามวันนี้เรื่องงาน ให้มองไปข้างหน้าไว้ก่อน ไม่ว่าจะมีเรื่อง หนักใจกับหัวหน้าลูกน้องเจ้านายหรืออะไรก็ตามให้ใจเย็นๆเพราะว่าเรายังต้องการเงินเราไม่สามารถจะออกงานตัดสินใจอะไรง่ายๆที่จะออก ถ้าออกไปแล้วเราอาจจะตกงานเงินก็ไม่มีใช้ ทุกอย่างก็จะเหนื่อยต่อไปอีกเพราะฉะนั้นต้องให้ความอดทนต่อเนื่อง ส่วนเรื่องความรักก็ ให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดหาคนรัก ถ้ามีคู่อยู่แล้ว ก็ปรับตัวเข้าหากันให้ได้อันนี้คือ วันที่11ต่อมาก็จะมาเป็นวันที่12วันอังคาร วันที่12วันอังคารเป็นวันกระต่ายธาตุไม้ วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่ มีความรัก ที่หวานหวานถ้ารักคนรัก รักแฟน รักคู่ครอง รักพ่อแม่พี่น้อง จะได้รับสิ่งดีๆ ได้พูดได้คุยกันเข้าใจกันมีความสุข จากที่บึ้งตึงกันมาก็จะมีความสุขในวันนี้ การงานก็จะได้รับข่าวดีว่าจะได้งานได้เงินเดือนเพิ่ม หรือ อาจจะได้รับข่าวดีว่าได้ตำแหน่งที่ดีในวันนี้ หรือเงินทองที่หล่นหายไปหรือไปลงทุนอะไรไว้ก็จะได้กำไรขึ้นมา ก็จะเห็นเงินเห็นทองเห็นสิ่งดีๆในวันนี้ ต่อมาก็จะเป็นวันที่ 13 วันที่ 13 เป็นวันพุธ วันนี้เป็นวันมังกรธาตุไฟ ใครที่เกิดวันพุธหรือเกิดวันอะไรก็ตาม วันนี้ทุกคน ให้มอง ตัวเอง มองความรัก มองงาน มองเงิน มองไว้ ล่วงหน้าเลย วางแผนชีวิตไว้ให้ดีวันนี้ ลงทุนอะไรไว้ในเรื่องการงานการเงิน ให้ติดตามดูผลงานของตัวเอง ว่าที่เราลงทุนไว้เนี่ย เราพูดคุยไว้กับหุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่ขายเนี่ยมันเป็นยังไง การงานการเงินจะค่อนข้างเดินหน้าได้ในวันนี้ แล้วเรื่องความรักก็เหมือนกัน เรื่องความรักเนี่ย ถ้ามีสามีอยู่แล้ว ก็จะมีความสุขกัน ไปกินข้าวไป ทำอาหารกินกัน หรือถ้าเป็นแฟนกันก็จะได้คุยกันดีๆ หวานๆ ก็แปลว่าประสบผลสำเร็จพอสมควรใน คนกำลังจีบกันเนาะในวันนี้ ต่อมาก็เป็นวันที่ 14 วันพฤหัสบดี เป็นวันมะเสงธาตุไฟ วันนี้คนที่เกิด วันพฤหัสบดีหรือวันอื่นๆ ก็จะมีเงินมีทองมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ ไม่ว่าจะมีคนนำข่าวอะไรมาให้ในเรื่องการงานการเงิน เช่น สมัครงานไว้ทำ หรือลงทุนทำการค้าไว้ ก็จะมองเห็นฝั่ง ว่าการติดต่อ การงานการเงินไว้ก็จะสำเร็จ ส่วนเรื่องความรักยังอยู่จุดเดิมๆวันนี้ อย่าไปโฟกัสมันมาก ให้ไปเอาเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนแล้วกัน ต่อมาก็เป็นวันที่ 15 วันศุกร์ วันนี้เป็นวันมะเมีย วันมะเมียธาตุดิน คนที่เกิดวันนี้หรือวันอื่นๆ ให้ระวังทุกๆเรื่อง ไม่ว่างานเงินความรัก วันนี้ตื่นขึ้นมา มันจะมีความรู้สึกร้อนรน หงุดหงิด ได้ยินเสียงคนพูด สมมุติเราเป็นเมียฟังผัวพูดก็ไม่ถูกใจ คนเป็นผัวฟังเมียพูดก็ไม่ถูกใจ หรือฟังลูกหลานฟังคนรอบข้างพูดแล้วก็ไม่ถูกใจจะหงุดหงิดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ให้ใจเย็นๆหยิบน้ำมาดื่ม แก้ด้วยน้ำใสๆน้ำดื่มห้ามเหล้าห้ามเบียร์ห้ามอะไรทั้งสิ้น พอเราตื่นขึ้นมารู้สึกไม่ดีเราไปหยิบน้ำเย็นๆมาดื่ม ให้ใจมันเย็น แล้วเราก็ได้สติขึ้นมาแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็คิดดีทำดีมันก็จะรอดพ้นจากวันนี้ไปได้ ต่อมาก็เป็นวันเสาร์วันเสาร์เป็นวันมะแม่ธาตุดิน คนที่เกิดวันเสาร์หรือคนที่เกิดวันอะไรก็ตาม ในวันนี้ต่อไปก็เป็นวันที่16วันเสาร์เป็นวันมะแม่ธาตุดิน วันนี้คนที่เกิดวันเสาร์หรือวันอื่นๆจะต้องคิด และทำ อะไรก็ตามต้องใจเย็นๆมองโลกสวยงามคิดบวกทุกๆเรื่อง งานที่ทำก็จะ มีบางบ้างที่ไม่ดีแล้วก็จะต้องอดทน เงินที่จะได้ก็จะต้องรอไปก่อน ถึงแม้ว่าจะนัดหมาย ว่าจะได้ก็ยังไม่ได้ถึงได้ก็ได้ไม่ตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนกับวันเสาร์วันนี้ แล้วเรื่องความรักก็เหมือนกันเรื่องความรักเนี่ย เหมือนเราจะรักเขาข้างเดียวถ้าเป็นแฟนกันน่ะแต่ถ้าเป็นสามีภรรยา ก็จะต้องพูดกันหลายๆเรื่องที่คาใจไว้เช่นเราสงสัยสามีมีเมียน้อยเราสงสัยเมียมีชู้อะไรทำนองอย่างนี้ ก็ต้อง คุยกันแล้วเปิดใจคุยกันให้ดีๆ แต่สำหรับคนที่ยังเป็นแฟนกันอยู่เรื่องความรักก็จะพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ ให้ใจเย็นๆแล้วก็รอไปก่อนก็แล้วกันนะคะ จบลงณวันเสาร์นี้รอคลิปต่อไปนะคะ